สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ช่องPORJAนะคะ ก็มา unbox อีกแล้ว ซึ่งอันนี้เราแกะไปแล้วบางส่วนแล้วนะคะ ไม่งั้นจะแกะนานมากเพราะเขาห่อมาอย่างดีนะคะ อันนี้เราก็ได้ทำการสั่งเก้าอี้นะคะ เก้าอี้พาเขาเรียกว่าเก้าอี้แบบนี้ค่ะ สำหรับให้พ่อแม่ บ่าวสาวหรือญาติผู้ใหญ่นั่งนั่นเองนะคะ เราก็ทำการสั่งมาจากเว็บไซต์ นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรา ทำการแกะก่อน อันนี้ยังแกะไม่เสร็จอ่ะแค่
อันนี้เราสั่งมากี่ตัวนะ
6ค่ะ ทั้งหมด6
หกตัวใช่ไหม อันนี้สั่งประมาณกี่วันสาม
เกือบอาทิตย์อยู่
เกือบอาทิตย์นะ ครับ
แต่ว่าอันนี้แนะนำนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจัดงานเองแนะนำให้หาเอารบกวนเราจับหน่อย ให้แนะนำนะว่าให้หาร้านเช่าน่าจะดีกว่า
เพราะว่าหมดนี้ก็เกือบหมื่นเหมือนกัน
ใช่ค่ะหมดนี้ เกือบหมื่นอยู่ หมดนี้ก็เป็น หลักหลายพันนะคะ ไม่ได้ว่าถ้าเกิดว่าซื้อไปนั่งเก้าอี้กินข้าวที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่าซื้อมาเพื่อจัดงานไม่แนะนำนะคะเพราะว่าเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างสูงมาก อันนี้พูดจากใจเลยนะคะ
แต่ก็ไม่ควร <laughs> เอาไปนั่งกินข้าวไหมอะ
รบกวนเปิด <laughs> ก็แล้วแต่เผื่อเขา
เออ
อยากนั่งกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
แต่กินหรือเปล่าข้าวอ่ะ
นะคะก็จะเป็นเก้าอี้แบบนี้นะคะทั้งหมด6ตัว6ตัว
อืม
เนี่ยค่ะ
อืม
ใช่
อืม ลูกมือลูกมือ
โอ้
ลูกมือไม่ช่วยอะไรเลยลูกมือเนี่ย
ลงมือสร้างความวุ่นวาย
เอ นี่ครับ
อ่ะ นี่ค่ะ เก้าอี้สีขาวดูละมุนนะคะเก้าอี้ หรู
อืม
นี่ค่ะ อันนี้เราไม่เอาออกเนาะ
เอาลองเอาออกดิ
อันนี้ตัวนี้เอาออกแล้วนะคะตัวนี้
เอาตัวที่เอาออกนี่แหละ
1 2 3 4นี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะเอามาให้ดูชัดๆ
ไม่รู้จัก
ก็จะเป็นเก้าอี้สีขาวนะรับน้ำหนักถามว่ารับน้ำหนักได้ รับน้ำหนักได้ไหม ได้ นี่นะคะก็จะให้พ่อแม่ และญาติผู้ใหญ่นั่ง ญาติผู้ใหญ่ไหมเรา
วุ่นวาย โอเค
โอเคก็จะเป็นเก้าอี้ไปเอาขวดนมหนูขวดนมอยู่ไหน ใช่ค่ะ
โอเค
ก็อย่างที่บอกนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้อ่ะแนะนำให้เป็นร้านเช่าดีกว่านะคะหรือหาเช่าจะดีกว่าถ้าลงทุนซื้อน่ะ มันจะไม่คุ้มลูกค้าและค่อนข้างที่จะ อะไรนะคะเรียกต้นทุนในการจัดงานอ่ะจะแพงขึ้นมากเลยแหละเพราะว่าเก้าอี้ตัวหนึ่งอ่ะเป็นพันอยู่นะคะเพื่อนๆโอเคสำหรับวันนี้นะคะ
ลองมีด
โอเคสำหรับวันนี้นะคะปอต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆเนี่ยจะเอามาฝากกันอ้อแล้วก็น่าจะคลิปต่อไปปอจะทำพานขันหมากนะคะ ให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าเผื่อใครเผื่อเพื่อนเพื่อนคนไหนชอบในการทำขันหมากนะคะเดี๋ยวเราติดตามชมกันค่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ